ใช้หนังสือไกด์ไลน์ การแปลธรรมบทภาค 4 เปิดไปหน้าที่ 42 นะครับ ขออภัยเปิดไปหน้าที่ 41 ครับ หน้าที่ 41 สัทธาตสาอาคมนะภาวังเป็นต้นไป หลังจากฟังเรื่องเล่าแล้วก็คงจับต้นชนปลายนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการแปล เนื่องจากว่าศัพท์บางศัพท์ที่จะเจอต่อจากนี้เนี่ย มันเป็นศัพท์ค่อนข้างจะยาก ก็จับประเด็นในเรื่องของคำแปลมาเทียบกัน เริ่มต้นประโยคที่สัทธานะครับ พอเราไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่ามันมีลูกน้ำ แสดงว่าหลังจากลูกน้ำนี้ต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พอดูถัดไปปั๊บปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือ ยะถา ประโยคยะถาหรือศัพท์ที่ใช้เรียกกันทั่วไปคือประโยคยะ คือประโยคยะ เมื่อมีประโยคยะ ก็ต้องมีประโยคตะ เพราะฉะนั้น
ครับ
ครั้นมาแทรกตรงนี้แล้วเนี่ยเริ่มยะถา ยะถานี่คือประโยคใหม่ แต่ถามว่าประโยคสัทธาถึงยัตวานี่จบประโยคแล้วหรือยัง จบหรือยังครับ
อ่า ยังเป็นประโยคใหญ่
รู้ได้อย่างไรว่ายังไม่จบ
ยังไม่มีหัวตะปูครับหัวตะปูอยู่ท้าย
ยังไม่มีหัวตะปู ยังไม่ตรงประเด็นครับ ต้องเอาให้ตรงประเด็น
ไม่มีคุมภาคค่ะ
อยากมุมภาค
ไม่มีอาขยาตคุมภาค
เอวะ มกาสิ
ก็คือไม่มีกิริยาคมภาค ผมก็ เหมาเอาให้ท่านว่าท่านรู้ว่า ตีความเอาว่าท่านรู้ว่าตวาปัจจัยคุมภาคไม่ได้ อันนั้นคือเหมาให้นะฮะ ก็คือไม่มีกิริยาคุมภาค เพราะประโยคนี้มันยังไม่มีกิริยาคุมภาค ตอบว่าหัวตะปูนี่ยังไม่ถูกนะครับ ยังไม่ถูก 100% แต่ถ้าเราไล่ประโยคมา อ๋อ มันเป็นยตวา มันยังไม่คุมภาคนี่ นั่นแสดงว่า มันยังมีต่อ แล้วหลักของประโยคยะประโยคตะนะฮะ หลักของประโยคยะประโยคตะคือยะ มันเหมือนกับประโยคแทรกขึ้นมา แทรกในระหว่างของประโยคตะ ก็คือมันแทรกเข้ามาดื้อๆ ตรงนี้นะฮะ คือประโยคตะ แล้วยะเขาก็มาแทรก ตรงนี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยหนังสือก็เลยเรียงเครื่องหมาย ลูกน้ำไว้ให้ เพื่อเป็นการขั้นประโยคว่า ต่อไปเริ่มประโยคยะ พอเสร็จเครื่องหมายจบเครื่องหมายก็คือจบประโยคยะ พอจบแล้วมันก็สตาร์ทประโยคตะต่อ ในเรื่องของการแปลประโยคยะประโยคตะผมก็ยังไม่ได้สอนอีกนะ ติดท่านหลายเรื่องแล้วเหลือเกินนะ วิยะก็ยังไม่ได้อธิบาย มาเจอประโยคยะประโยคตะอีกแล้วซึ่งมันยากมากครับประโยคยะประโยคตะ บางที่ก็แปลยากบางที่ก็แปลง่ายครับ ทีนี้เมื่อเราแยกประโยคได้แล้ว สำคัญท่านต้องแยกประโยคให้ได้นะครับต้องทำความเข้าใจแล้วก็หา วิธีการให้ตัวท่านเองเข้าใจว่าท่านจะจำได้อย่างไร หรือท่านจะเข้าใจได้อย่างไรถัดจากนี้ไปนะครับ อันดับแรกก็คือผมให้สังเกตว่ามันเป็นยตวามเป็นตวามันไม่สามารถคุมภาคได้ พอมาเจอพวกยะถา อย่างนี้ก็นั่นแสดงว่า ยะมันแทรกเข้ามา พอรู้ว่ายะแทรกเข้ามาวิธีการแปลครับ พอแปลมาถึงตรงแทรกเข้ามาแล้วก็แปลยะไปก่อนเลยครับ แปลยะไปให้หมดพอแปลหมดแล้วก็โดดมาหาตะที่อยู่ที่เหลืออยู่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ต่อไปนะครับมาดูที่แปลนะฮะ สัทธา อันว่าพระศาสดา กิริยาในระหว่างนะครับยตวาทรงทราบแล้ว อาคมนะภาวัง ซึ่งความเป็นคืออัน มา นะแปลว่าซึ่งความเป็น คืออัน คืออาคมนะกับภาวัง ตัดสาเทวิยาของพระเทวีนั้น นะซึ่งความเป็นคืออันเสด็จมาก็ได้มาเฉยๆก็ได้แล้วแต่ท่านนะฮะ ซึ่งความเป็นคืออันเสด็จมา ตัดสาเทวิยาของพระเทวีนั้น พอแปลจบตรงนี้แล้ว เจอยะถาก็แปลยะถาไปเลยครับ คือในประโยคยะถานั้น ขอให้เข้าใจว่า เขาจะมีประธานและมีกิริยาคุณภาพของเขา ดังนั้นเมื่อจบประโยคตะตรงนี้ ก็ไม่ต้องไปแคร์ไม่ต้องไปสนอะไรครับเข้าประโยคยะหาประธานให้ได้ก่อน นะอย่างตอนนี้ประธานก็คือ ภิกขุครับ เนี่ยภิกขุตัวนี้ ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายนิสินนาผู้นั่งแล้ว สันติเกในสำนักอัตโนของตนณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏยะถา โดยประการใด ยะถาตัวนี้ แปลว่าโดยประการใดนะครับแปลว่าโดยประการใด ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่ พอเจอประโยคยะประโยคตาประโยคยะถาเอวังก็ เจอยากเลยครับเจอโจทย์ยากเลย ยะถาแปลว่าโดยประการใดนะครับ พอแปลจบยะถาแล้วก็โดดออกไปดื้อๆครับแล้วก็ไม่ต้องขึ้นประธานมาใหม่เพราะว่า ประโยคหน้า นะฮะเพราะว่าประโยคหน้าเนี่ย มันยังไม่คุมภาค ก็แปลต่อเลยไม่ต้องขึ้นประธานมาใหม่ตัวนี้เป็น เอวังนะครับกับอากาสิ ก็โดดออกมาปั๊บก็แปลเลยครับอากาสิ ได้ทรงกระทำแล้วเอวัง อย่างนี้ ก็ขออภัยเอวังโดยประการนั้น ซึ่ง ถ้ามียะถาโดยประการใด ก็ต้องมีตถาหรือเอวังแปลว่าโดยประการนั้น นะครับ ซึ่งยะถานอกเหนือจากเอวังตัวนี้บางที่ ก็จะเป็นตถาแปลว่าโดยประการนั้น นะเหมือนกันครับ นั้นคำแปลว่าโดยประการนั้นมันจึงแปลได้ ใช้ได้ทั้งสองศัพท์ก็สังเกตไปนิดหนึ่งแต่ว่าก็คงจะยากนะครับเพราะว่า เราเพิ่งเจอนะฮะเพิ่งเจอศัพท์นี้ ต่อไปครับ อีกศัพท์หนึ่ง นะฮะที่เจอ กำลังเจอวันนี้นะฮะก็คืออาคมนะ ภาวัง แปลว่าซึ่งความเป็นคืออัน มา ตัวเดียว ประเด็นอยู่ที่ภาวะศัพท์ตัวนี้นะฮะไม่ได้อยู่ที่คำแปลตัวอื่นนะ อยู่ที่ภาวะศัพท์ตัวนี้ การแปลภาวะศัพท์นั้นนะครับการแปล ภาวะศัพท์ มันมีในเอกสารเก่านะ การแปลภาวะศัพท์นั้นมี3แบบนะฮะมี3แบบ คือ 1นาม ต่อกับภาวะ ศัพท์ ถ้านามต่อกับภาวะศัพท์ แปลว่าความเป็นแห่ง อย่างเช่นนะฮะอย่างเช่น ปุริสภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งบุรุษ อันนี้คือยกตัวอย่าง หรือ อิทธิภาวังครับอิทธิภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งหญิง ตรงนี้ให้ข้อสังเกตก็คือ ถ้าภาวะศัพท์นะฮะ ถ้าเป็นนามนามปุงลิงอิทธิลิงนะปุงสกลิง ที่มันมาต่อกับภาวะศัพท์ นามมาต่อกับภาวะศัพท์ แปลว่าความเป็นแห่งตัวนี้คือคำแปลเขา แปลว่าความเป็นแห่งนะครับ แบบที่สองนะฮะ แบบที่สอง ก็คือ ตะปัจจัยนะครับต่อกับภาวะศัพท์ แปลว่า ความ ที่ แห่ง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างคตะ ภาวัง ซึ่งความที่ แห่งชน เป็นผู้ไปแล้ว ความแตกต่างของภาวะศัพท์นะฮะความแตกต่างของภาวะศัพท์ ในข้อที่สองนี้นี่ จริงๆแล้วแปลว่าความที่แห่ง แต่เมื่อแปลว่าความที่แห่งเสร็จแล้วมันยังมีมาอีกตัวหนึ่งก็คือแปลหนุนภาวะศัพท์ คือแปลว่าเป็นจุดๆๆอย่างตรงนี้คตาภาวังซึ่งความที่ แห่งชน พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเป็นผู้ไปแล้ว ดังนั้นในทุกๆครั้งที่ตะปัจจัยต่อกับภาวะศัพท์นะฮะตะปัจจัยต่อกับภาวะศัพท์ ก็จะขึ้นตัวฉัตถี ขึ้นฉัตถีวิภัตติมาแปลเสมอครับ ภาวังตัวเนี้ยซึ่งความที่ ชนะสะแห่งชนคตะ เป็นผู้ไปแล้ว นี่คือความต่างและความยากของตะปัจจัย ที่ต่อกับภาวะศัพท์ ก็ ยังมีอยู่ครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย จะเจอบ่อยมาก นะครับเจอบ่อยมาก เดี๋ยว จะได้อธิบายเมื่อเจออีกครั้งต่อไปครับพร้อมกับตัวอย่างให้หลากหลายขึ้น ต่อไปข้อ3นะครับอันที่3ก็คือยุปัจจัย ต่อกับภาวะศัพท์ แปลว่า ความ เป็นคืออัน แปลว่าความเป็นคืออันนะครับทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นยุปัจจัยเคยอธิบายไว้แล้วครับก็ไม่รู้ว่าเป็นคลิปตอนไหนนะยุปัจจัยเนี่ยสังเกตตรงที่มันแปลง ถ้ามันลงท้ายด้วยนอหนู หรือนอเนน แล้วต่อกับภาวะศัพท์นอหนูหรือนอเนนนะครับอันนี้ยุปัจจัยตัวนี้ มันจะลงท้ายด้วยนอหนู หรือ นอเนนซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ มันก็จะมีข้อกำหนดต่างกัน โดยธาตุทั่วไปให้แปลงนะ ให้แปลงนอหนูให้แปลงเป็นนอหนูธรรมดา แต่ถ้าธาตุที่มีระเป็นที่สุดให้แปลง เป็นนอเนนเราไม่เห็นภาพหรอกครับตรงเนี้ยเดี๋ยวมาดูศัพท์นี้ดีกว่าคมนะภาวังอย่างเนี้ยครับ มันก็จะเป็นศัพท์ที่มีนอหนูค้างอยู่นี้ ถ้าเกิดว่ามีภาวะปัจจัย นะครับมีภาวะปัจจัยอยู่ด้วยแล้วหน้าภาวะ แบบเนี้ย มันเป็นยุปัจจัย ฉะนั้นจึงแปลตัวนี้ว่าซึ่งความเป็นคืออันไปเลยนะครับความเป็นคืออันนะฮะ ซึ่งความเป็นคืออันเสร็จแล้วก็มาแปลไอ้ตัว ความเป็นคืออันไป ตัวอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับแปลว่าความเป็นคืออันหมดอย่างเช่น นิสีธนะ ภาวังซึ่งความเป็นคืออันนั่ง นิสีธนะภาวัง ซึ่งความเป็นคืออันนั่ง แล้วก็ ปะจนะ ภาวัง ซึ่งความเป็นคืออัน หุง นี้เรียกว่า ยุปัจจัยที่ต่อกับภาวะศัพท์ถ้าสมมติว่าธาตุที่มีระและมีหะเป็นที่สุดอย่างเช่นกะระ นะภาวัง อันนี้กะระนะภาวังนี่ก็คือ แปลงยุปัจจัยเป็นนอนเนนนะครับนั่นคือหลักการแปลภาวะปัจจัยวันนี้อาจจะอธิบายไม่ละเอียดแต่ให้พอเป็นแนวทาง ลิ้นพันกันหมดแล้ว ให้เป็นแนวทางในด้านของการแปลต่อไปครับว่าเจอยุปัจจัยให้เราสังเกตแบบนี้สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ยุปัจจัยเนี่ยนะครับมันแปลได้3อย่างถ้าต่อกับนาม ต่อกับนามที่เป็นนามแท้ครับ ก็แปลว่าความเป็นแห่งนะฮะ ที่เป็นนามแท้แปลว่าความเป็นแห่ง ถ้าต่อกับตะปัจจัย ตะปัจจัยนี้ก็จะแปลว่าความที่ แล้วก็แห่ง นามที่เป็นคำว่าแห่งตัวเนี้ย ก็ยังจะต้องขึ้นมาอีก นึกว่าจะจบยังไม่จบครับ ซึ่งความที่แห่งแล้วก็แปลนามไปก่อนพอแปลนามไปแล้วเนี่ยอย่าลืมแปลหนุนครับต้องแปลหนุนด้วยเป็นผู้ นะฮะซึ่งความที่แห่งเป็นผู้เนี่ย ตรงนี้ครับซึ่งความที่ชนะสะแห่งชนคตะเป็นผู้ ไปแล้ว คือหนุนคำว่าเป็นผู้มา และอันสุดท้ายนะครับยุปัจจัยต่อกับภาวะศัพท์แปลว่าความเป็นคืออันถ้า หากว่าผู้ศึกษา สังเกตนะฮะ มันก็จะลงท้ายด้วยนอนหนูกับนอนเนนตรงนี้เราไม่รู้จักธาตุไม่เป็นไรครับ ไม่รู้จักธาตุไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะต้องสังเกตต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะก็ อธิบายเฉพาะตอนนี้เนี่ย ยาวเหยียดมากครับ มีสงสัยไหมครับเรื่องนี้ มีไหมครับหรือว่าหลับกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะอาจารย์
ยัง
ยัง
ไม่สง
อยู่ค่ะ
อยู่ครับอาจารย์
ยังค่ะ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่ค่ะเข้าใจเข้าใจเจ้าค่ะ
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงกับหลับเคลิ้มเคลิ้ม
ถ้าเคลิ้มๆก็ต้องรีบไปถวายจีวรนะท่านพันนะ พาญาติโยมไปถวายกฐินเป็นเจ้าร่วมเป็นเจ้าภาพกฐิน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของภาวะปัจจัยนะครับมีอยู่3อย่างแบบนี้ แต่เราก็น่าจะ ขวนขวายเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่งก่อนหน้านี้มีมาแล้วครับไอตัวภาวะปัจจัยต่อกับ ตะปัจจัยเนี่ยมีมา 2-3 รอบแล้ว แต่ผมยังไม่อธิบาย ตอนนี้ก็คือชัดเจนแล้วนะครับว่า มันต่อแบบไหนแล้วควรแปลว่าอย่างไรครับ นะครับแล้วมาดูต่อเลยนะครับ หมดแล้วหรือยังหมดแล้วหรือยังได้กระทำแล้วโดยประการนั้นนะหมดแล้วนะครับขึ้นประโยคใหม่ จะได้กี่แถวไม่รู้นะขึ้นประโยคใหม่นะครับสาตรงนี้เนี่ยขึ้นเทวีนะครับ สาเทวี อันว่าพระเทวี แม้นั้น คือปีเนี่ยมันอยู่ติดกับตัวไหน ก็ให้แปลเข้ากับตัวนั้นเลยแล้วก็แปลว่าแม้ คัจฉันตีคัจฉันตีไปอยู่ไปอยู่ คัจฉันตีคัจฉันตีไปอยู่ไปอยู่ กิริยาในระหว่างตัวต่อไปก็คือทิศวา ทิศวา เห็นแล้วนิขันตะรัสมิโยนิขันตะ อันนี้นิขันโตออกไปแล้วนะ นิขันตะรัสมิโย ซึ่ง พระรัศมี ซึ่งพระรัศมี อันออกแล้วออกแล้วนะ ซึ่งพระรัศมีอันออกแล้ว สรีระโต จากสรีระ จากพระสรีระสัตถุของพระศาสดาโตตัวนี้แปลว่าจาก แล้วก็ต่อไปครับจินเตตวา ทรงดำริแล้วตเถวะคือตถากับเอวะตถา เอวะ อย่างนั้นนั่นเทียวตรงนี้ที่เป็นตถา ถ้าไม่มี ยะที่แปลว่าฉันใดโดยประการใด นะครับ ตถาจะแปลว่าฉันนั้นจะแปลว่าโดยประการนั้นไม่ได้ ก็จะมีค่าเท่ากับคำว่าเอวังก็คือ อย่างนั้นนั่นเทียว จินเตตวา ดำริแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา วันทิตวาถวายบังคมแล้ว ทิตา ประทับยืนแล้วเอกมันตังณที่สุด ข้างหนึ่ง ปุจฉิตรัสถามแล้วอิติว่า เอกมันตังนะครับมันเป็นศัพท์นิบาตแปลว่าณที่สุดแห่งหนึ่งณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง ซึ่งมันไม่มีวิภัตติครับตรงเนี้ย จะไม่มีวิภัตติ มันจะเป็นศัพท์สำเร็จมาแบบนี้เพียวๆอย่างนี้นะครับ มาดูต่อไปครับ ปุจฉิตรัสถามปุจฉิ ทูลถามแล้วนะ อิติว่าเข้าเลขในครับ พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากัปปิโนอันว่าพระ มหากัปปินะ ตรงนี้เอาคำกลางๆแม้ท่านบวชแล้วก็ดีก็อาจจะแปลว่าอันว่าภิกษุชื่อว่ามหากัปปินะอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะ ได้ทั้งนั้นนะครับ นิขันโตออกไปแล้วเหมือนนิขันตรัสมิโยเมื่อกี้นี่แหละตัวเดียวกันเลยนิขันโตออกไปแล้วอุทิสะ เจาะจงตุมเห ซึ่ง พระองค์ทั้งหลาย ใส่มาตามวิภัตติก่อนนะฮะใส่มาตามวิภัตติก่อนหนังสือไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ขอให้ใส่มาตามวิภัตติก่อน ออกไปแล้วอุทิสะเจาะจงตุมเหซึ่งพระองค์ทั้งหลาย แล้วประโยคนี้ประโยคปราบเซียนครับ ปราบเซียนสองประโยคต่อเนื่องเลย ตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยากอยู่ จะทันไม่ทันไม่รู้นะตอนนี้ พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหากัปปิโนว่าพระมหากัปปินะนิขันโตออกไปแล้วที่สะเจาะจงตุมเห ซึ่ง พระองค์ทั้งหลาย แต่พอมาถึงเนี่ยครับสองตัวเนี่ยหนึ่งประโยคครับหนึ่งประโยคเต็มๆเลยอาคเตถะนั้นแยกศัพท์เป็นอาคโต กับเอถะครับ แต่ปัญหาก็คือว่ามันก็ยังจะต้องขึ้นนามอยู่นะมหากัปปิโน อันว่าพระมหากัปปินะอาคโต อาคโต อาคโต มันเยเห็นจะเป็นผู้ เสด็จมาแล้วเอถะฐาเนในที่นี้เนี่ยครับเอถะเจอที่ไหนก็ใส่ฐาเนไว้ก่อน ซึ่งอาคโตกับเอถะเนี่ยมันจะต้อง เวลาแปลคือแปลจะต้อง เอามาต่อกันนะครับมันเยมันเยแปลว่าเห็นจะถ้าเป็นศัพท์พิเศษนะฮะ เป็นศัพท์นิบาตพิเศษ มันไม่มีการแจกวิภัตติเจอที่ไหนก็แปลแบบนั้น แล้วก็ แปลว่ามันเยแค่นี้แหละครับ อาคโตเมนยามันเย เห็นจะ เสด็จมาแล้ว เอถฐาเนในที่นี้ ก็ อาคโตเนี่ยคุมภาคได้ข้อสำคัญมันเป็นตปัจจัยสามารถคุมภาคได้มันก็จบประโยคนี้นะฮะ พอจบตรงนี้เสร็จแล้วมีแค่สองตัวสังเกตดูลูกน้ำนะฮะ อันนี้คือประโยคยากนะสังเกตดูสองตัวเนี่ยครับ โส มหากัปปิโนอันว่าพระมหากัปปินะนั้นนะมหา กัป ปิโนอันว่าพระมหากัปปินะนั้น แล้วก็จะต้องขึ้นมาครับ จะต้องขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือวสติย่อม ประทับอยู่ เนี่ยครับกหังที่เคยบอกไว้วันก่อนนะฮะว่า ไอ้พวกตัทธะอิทะ กะหิงตะหิงตะหัง จำไม่ได้ก็ ถ้าจำไม่ได้ก็ให้ขึ้นฐานเอมา อันว่าพระมหากัปปินะนั้นวสติย่อมอยู่กหังฐาเน ในที่ไหน แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับ ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลายทัตเสถะจงแสดง ตังอานังมหากัปปินัง ซึ่งพระมหากัปปินะนั้นอัมหากังปิ แม้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย อิติดังนี้ ดูต่อไปนะครับผมกะตั้งใจจะให้จบแล้วจบตรงนี้แล้วเมื่อกี้ตั้งใจให้จบหน้านู้น พอดีมันไม่มี มีน้อยก็เลยทะลุมาถึงหน้านี้ครับ พอมาประโยคถัดมานะครับก็เป็นสัตถา ผมเคยอธิบายให้ท่านฟังไว้ว่า ถ้ากิริยาคุมภาคเรียงอยู่ต้นประโยค นะเคยอธิบายไว้ว่าเป็นประโยคคำถาม แต่มันมีกรณีของหมวดปัญจมีครับ จงเถิดขอจงบอก ความหวังบอกความอ้อนวอนนะฮะ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการบังคับว่า ให้นั่ง นิสีทถาตาวะอันว่าเธอทั้งหลายนิสีทถา จงนั่ง ตาวะก่อนแล้วก็จบประโยคแค่นี้ครับ นะ ขึ้นประโยคใหม่ก็ประธานใหม่ครับตุมเห อันว่าเธอทั้งหลายปสิสถะ
จักเห็น
จักเห็น ตัง มหากัปปินังซึ่งพระมหากัปปินะนั้นอิทธาเน เอวะในที่นี้นั่นเทียว ก็เป็นศัพท์ธรรมดาแต่การเรียงคำศัพท์นั้นอาจจะทำให้แปลยาก ต่อไปครับตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น สัพเพปิแม้ทั้งปวงตุถะจิตตาผู้มีจิต ยินดีแล้ว ผู้มีจิตยินดีแล้วนิสีทิงสุนั่งแล้ว อาสายะ ด้วยความหวังอิติว่าเข้าเลขในจบนี้นะ กิระได้ยินว่านะฮะกิระได้ยินว่า ประธานมะนะครับ มะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย ปัสสิตสามะ จักเห็น สามิเกซึ่งสามีทั้งหลายอิทะ ฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียว อิติดังนี้ นะตรงนี้ก็ใช้การเปิดอิติแบบ <coughs> น่าจะเป็นเจอครั้งแรกครับเจอครั้งแรกที่เปิดอิติแบบนี้ ครับก็มีเวลาอยู่9 นาทีนะท่านใดที่จะสอบถามตรงไหนก็ สามารถถามได้